อยู่กับช่องniewnine2และตอนนี้คุณอยู่ในเกม The Sims 4 มาถึง EP 3 กับการกลายเป็นคนดังระดับโลก และอุปสรรคแรกที่เจอก็คือเหมือนโอลิเวียจะติดโรคมาจากพวก fairy อาการมันออกชัดมากแล้วเราจะตัวเขียวไปออดิชั่นก็ไม่ได้ เรื่องทำสวนมาแทรกเข้ามาในหัวของโอลิเวีย ส่วนเรื่องอื่นมีแต่ทำให้หงุดหงิด มันมีวิธีรักษาอยู่นะคะ แต่ว่าเอเจนซี่ดันโทรเข้ามาป้อนงานพอดี เลือกงานที่จะไปออดิชั่นกันก่อนแน่นอนว่าสิ่งแรกที่จะต้องโฟกัสก็คือค่าตอบแทน ตัวนี้ดูน่าสนใจนะคะ เราจะได้รับบทเป็นนักสืบ ที่จะต้องออกตัวตามถนนที่เต็มไปด้วยอันตรายในย่านตะวันตกเฉียงเหนือของเขตตะวันออกเฉียงใต้ในแซมิชูโน และก่อนจะถึงวันออกกองนะคะ เราจะมารักษาไอ้โรคที่เกี่ยวกับ fairy นี้ก่อนบุกมาถึงเมือง fairy เลย เจอแล้วหนึ่งคนเราจะทำความรู้จักกับเขาก่อนนะคะ ก่อนที่จะขอความช่วยเหลือ และสิ่งที่โลกนี้มาทำให้ยายหนูคนนี้ดูแย่มากแกแสดงพฤติกรรมอะไรเนี่ย ปล่อยไว้ก็เป็นอันตรายกับผู้คนนะคะ เราจะขอคำสั่งไปที่ fairy เลย จากนั้นขอความช่วยเหลือให้เขาช่วยรักษาให้
หนูขอร้องละค่ะ นี่เธอเป็นเงือกก็ยังติดโรคนี้เหรอ มาขอความช่วยเหลือถูกคนแล้วล่ะ
ด้วยความช่วยเหลือของชาว fairy นะคะ ก็ทำให้โอลิเวียหายจากโลกนี้ได้อย่างง่ายดายและก็พร้อมทำภารกิจเกี่ยวกับ milestone ต่อไปของคนดังระดับโลก ซึ่งการไปจุดที่คนดังชอบไปกับการจัดงาน meeting มันไม่ยาก ส่วนที่ยากอ่ะก็คือการเพิ่มดาว มาเมือง fairy ไม่สูญเปล่าอยู่แล้ว เพราะว่าเราให้โอลิเวียอัดคอนเทนต์ร้องเพลงให้ fairy กลับไปด้วย เขียน description ว่าร้องเพลงชิลๆให้กับชาว fairy ให้คุ้มค่าที่สุด influ No 1ก็อัด vlog นะคะ วิ่งรอบเมือง fairy ไปด้วยเลยช่วยให้เห็นบรรยากาศและความสวยงามของเมืองนี้นะคะ เพื่อเชิญชวนให้ผู้คนมาเที่ยวกัน เราวิ่งแบบนี้ได้คลิปแล้วก็ยังได้ค่า fitness skill ด้วยกว่าจะถึงวันเข้ากองจริงนะคะ เราต้องมาพัฒนาทักษะที่เหลือก่อนขี้เกียจไปฟิตเนสแล้วอ่ะเงินเราก็มีต้อง 8,000 เดี๋ยวเรามา renovate ห้องกันหน่อยดีกว่า เคยมีภาพในหัวอยู่นะคะ ว่าตั้งแต่ The Sims 4 เขาอัปเดต wallpaper ที่เป็นแบบใสมา เราก็อยากจะสร้างห้องออกกำลังกายที่มันแบบสามารถดูวิวภายนอกได้ ไหนๆก็ทำแล้วเลยลามไปถึงห้องอื่นด้วยเลย ติด wall ใหม่นะคะ ส่วนตัวประตูนี่เลือกเป็นของ mod ค่ะกระจกใส เปลี่ยนวอลเปเปอร์แล้วก็เปลี่ยนเป็นพื้นไม้ไปด้วยเลยทั้งห้องพอวางลู่วิ่งแล้วแบบไวบ์ดีมากเลยดูวิวน่าจะสวยแต่แบบข้างนอกมันไม่เห็นอะไรเลย
เปลี่ยน
จริงๆเราเป็นคนชอบมุมที่มันโปร่งๆมากตรงนี้ก็เลยติดกระจกเพิ่มเพื่อจะทำเป็นมุมอ่านหนังสือ ติดม่านแบบยาวเพื่อกันแสงแดดหน่อยเดี๋ยวน้องโอลิเวียจะร้อน และเฟอร์นิเจอร์เซ็ตปุ๊กปิ๊กอันนี้นะคะ เลือกเป็นสีขาว วางต้นไม้เพิ่มความเขียวหน่อย เอะใจขึ้นมาตังหงิดตังหงิดหรือว่าเราจะสามารถทำแบบนี้ได้ ไปเลยบานละ100ติดรอบห้องแล้วก็เรียบร้อย สุดท้ายกลับมาทำแบบเดิมจริง เพียงแต่ว่าเราต้องใช้กระจกที่มันเต็มบาน ตัวนี้เป็น mod นะ ตอนแรกก็อยากทำแค่ห้องเดียวแต่ว่าเงินเหลือเยอะมาก 5,000 เลยอะมาเลยค่ะเคาน์เตอร์ครัวใหม่ อันนี้คิดไว้เผื่อจะทำสตูดิโอถ่ายคอนเทนต์ทำอาหาร เราใช้สีแบบ safe zone นะคะ ก็คือเป็นสีไม้กับสีเหลืองไข่ ส่วนอื่นๆที่จะเอามาตัดเนี่ยจะเป็น decoration เล็กๆ ความสนุกของ The Sims 4 มันอยู่ตรงนี้ การสร้างบ้านจำลองที่ดูรกเหมือนบ้านจริง ห้องมันสะอาดอยู่ดีๆ ก็แต่งให้รกไปเลย เบ็ดเสร็จก็เรียบร้อยนะคะ กับการใช้เงินแต่งบ้านของดาราสาวโอลิเวีย ได้วิ่งบนลู่วิวรถไฟฟ้าสมใจ มุมมองจากด้านนอกมองเข้ามาก็สวยเลยอะแค่นี้เราก็เสริมทักษะได้โดยที่ไม่ต้องออกไปฟิตเนสแล้ว พักผ่อนรอไปทำงานช่วงเที่ยงนะคะ โอลิเวียตื่นมาพร้อมกับความหงุดหงิด ก็เป็นหนึ่งในนิสัยที่ติดมาพร้อมกับความเป็นคนดังนั่นแหละ ช่วงนี้ก็ลองครัวใหม่พร้อมกับถ่ายคอนเทนต์ทำอาหารไปด้วยเลย และเมนูวันนี้เป็นไข่ข้นแฮมเบคอน วันนี้ได้ลองทำอาหารในครัวใหม่ล่ะ ลองเมนูง่ายๆกับมื้อเช้าแสนอร่อย คอนเทนต์ก็ต้องถ่ายแต่ว่าหน้าโอลิเวียไม่ joy เลยว่ะ ส่วน description เขียนว่าชิลไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวเราเขียนว่าอาหารเช้าแบบตามใจปากละกัน เดี๋ยวเราก็จะตัดแล้วก็ลงไปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปทำงาน พอมาเข้ากองวันนี้ makeup artist แต่งหน้าเราแปลกๆไหนว่าวันนี้เราได้รับบทเป็นนักสืบไง อ๋อแต่สุดท้ายชีก็แก้หน้าให้เราได้ผมลอนมาด้วย มันดูเข้ากับโอลิเวียแบบไม่น่าเชื่อเลย ชุดนักสืบในเรื่องนี้ก็ดูเท่มาก ส่วนลุคนี้ของโอลิเวียเราก็ให้ 3 ผ่านเลย ระหว่างทำภารกิจก่อนเข้าฉากคือคนคนนี้เขาเป็นผู้กำกับนะคะ แต่ว่าแต่งกายด้วย mod เสียค่ะมันก็เลยแสดงผลแบบนี้ทำ quest เสร็จเราก็มาเข้าฉากกัน เท่าที่เห็นจะมีอยู่ 3 ฉากนะคะ แล้วก็มี mark จุดอยู่ในแต่ละฉาก โดยในเรื่องเนี่ยเขาเริ่มในสถานีตำรวจซึ่งเราก็น่าจะเป็นคู่รักกับคู่หูคนนี้หรือเปล่า โอลิเวียลุคนี้สวยค่ะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นผมยาวดี และฉากต่อมาเราต้องเข้าไปสู้กับผู้ร้ายนะคะ ซึ่งผู้ร้ายหน้าตา โอเคไม่บูลลี่นะคะ อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่ว่าก็ทำให้เรานึกถึงหนังเรื่อง The Shape of Water นะคะ มีใครเคยดูปะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ไปตามดูกันได้เรื่องนี้สนุกมากสำหรับเราคือถือว่าเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกนะ หลังจากที่จับคนร้ายได้แล้วก็ถึงเวลาที่สองนักสืบจะมาเฉลิมฉลองกัน วันนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงเราได้เหรียญทองมาด้วย พร้อมกับเงินกลับบ้าน 3,500 ซิโมเลียน ไม่ใช่แค่นั้นโอลิเวียยังได้เลื่อนตำแหน่ง ตอนนี้เธอเป็นดาวรุ่งของสังกัดไปแล้ว แต่ว่าแต้มชื่อเสียงนี่มันขึ้นยากจริง ค้างจะ 3 ดาวอยู่อย่าง งั้นให้โอลิเวียเลือกงานต่อไปกันเลย CBB Apocalypse Rising เรื่องราวเกิดจากแมลงตัวเล็กๆ ที่เติบโตและขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว เราต้องรับบทเป็นวีรบุรุษเพื่อลุกขึ้นมาเพื่อช่วยโลก ช่วงที่เราทำงานเรามาสัมภาษณ์คนที่อยู่ใต้คอนโดกัน
เฮ้ยนี่คุณเป็นดารานี่
รู้จักเราด้วยเหรอ งั้นขอสัมภาษณ์หน่อยนึงนะ
เราดูหนังเยอะขึ้นเพราะบทที่คุณเลือกแสดงเลยเยอะมากๆ สนุกด้วย
ถ้างั้นก็ฝากหนังเรื่องต่อไปด้วยนะคะ บทแบบนี้เราเพิ่งรับครั้งแรกเลย รับรองความอลังการ โอลิเวียเป็นแสงสว่างและความสดใสในชุมชน ในที่สุดเธอก็ได้รับความน่าเชื่อถือมากพอ ที่จะจัดปาร์ตี้งานการกุศลของตัวเองได้แล้ว นอกจากจะดังเนี่ยโอลิเวียยังมีค่าชื่อเสียงที่ดีด้วย ส่งน้องโอลิเวียพักผ่อนแล้วคิดว่าจะมาทำห้องน้ำใหม่นะคะรื้อทั้งหมดเลยคือร่างเดิมน้องเป็นเงือกเราก็เลยอยากสร้างให้มันแบบใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น ทั้งวอลเปเปอร์พื้นหิน อ่างอาบน้ำและก็ชักโครกเปลือกหอย อันนี้ก็ test แล้วนะคะว่าวางแบบนี้สามารถใช้งานได้จริง หลังจากนั้นก็ตกแต่งอุปกรณ์ที่จำเป็นเข้าไปทั้งแปรงสีฟันกระจกและกะละมังสีแดง ไม่รู้ว่าบ้านเรามีบ้านคนอื่นเขามีกันปะเพิ่มความ glam ด้วยกระจกที่อยู่ติดกับอ่างอาบน้ำ บอกเลยว่าอยากคลุกคลีกับธรรมชาตินะคะ ก็เพิ่มต้นไม้ที่เป็นเถาวัลย์และต้นไม้กระถางด้านหลัง และอันนี้ขาดไม่ได้เลยเถาวัลย์องุ่นจากภาคแฟรี่ คือห้องน้ำก็มีอยู่แค่นี้พยายามหมุนเพื่ออยากดูว่าเติมตรงไหนได้อีก เดี๋ยวให้คนใช้งานจริงเขามาลองใช้นะคะ อันนี้เป็นภาพมุมมองจากตาของโอลิเวีย การตกแต่งโดยรอบนี่ว่าโอเคแล้วนะคะ คือเป็นก้อนหินนะแล้วก็มีเถาวัลย์ตามที่นี่อยากได้เลย แม้ว่าหันซ้ายวิวมันจะเป็นส้วมก็เถอะคือมันไม่มีที่วางแล้วอะหันขวาวิวมันไม่ได้น่าอายขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้มาบัง ส่วนมุม top คือน่ารักเลยแหละ โดยเฉพาะพรมจากภาค Enchanted by Nature ไม่น่าเชื่อว่าเพียง 3 EP ตอนนี้โอลิเวียจะมีทั้งห้องออกกำลังกาย ห้องครัวใหม่ ที่เอาไว้เป็นสตูดิโอถ่ายคอนเทนต์ และล่าสุดเรามีห้องน้ำใหม่รู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก หลังๆนี่จะข้ามพวกงานออดิชั่นกับการทำ quest กิจกรรมก่อนมาทำงานนะคะ กลัวคนดูเบื่อก็เดี๋ยวมาดูวันออกกองกันเลย มาลุ้นการแต่งหน้ากับทรงผมวันนี้ก่อน พี่ชอบ makeup ของโอลิเวียวันนี้มาก ตาแดงแบบสาวแพ้กุ้ง แต่พอเห็นทรงผมก็ต้องมาคิดอีกทีว่าวันนี้รับบทอะไรนะ มันจะเป็นวีรบุรุษที่ปราบเหล่าแมลงบนโลกที่ล่มสลาย แล้ว costume หนักยิ่งกว่า อันเนี้ยนึกถึงอะไรรู้ปะ Mad Max ตอนแรกนึกว่าเป็นแนวไซไฟแล้วเนี่ยเพิ่งเห็นฉากเต็มๆของหนัง หนังโลกล่มสลายจริง แต่เป็นการล่มสลายแบบมันไม่ฟื้นฟูขึ้นมาเลยนี่นา เหมือนมนุษย์ที่เหลือรอดเขายังไม่มีทรัพยากรอะเปิดฉากแรกคือเราต้องมาต่อสู้กับมนุษย์เพศหญิงที่เราเพิ่งเจอ ตัดมาอีกฉากเหมือนไปเจอกับสหายเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานาน
So. Yepsin.
อันนี้ยังไม่จบนะคะ มีอีกฉาก แล้ว The Sims เซตฉากดีนะ นี่ดูแต่จอ LED ด้านหลังที่เป็นแบบบรรยากาศฉากอะแต่ว่าเรื่องนี้จบแบบเศร้ามาก เพราะว่าตอนสุดท้ายตัวละครของโอลิเวีย ตุยค่ะ ไปไม่รอดแล้ว เซลฟี่ก่อนเวลาจะหมดนะคะ เพราะว่าทรงผมมันจะยังอยู่ เราก็เรียบร้อยเราได้เหรียญทองพร้อมกับเงินอีก 4,000 ซิโมเลียน ควรจะ 3 ดาวได้แล้วนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยได้เลื่อนขั้นอีกแล้ว เป็นนักแสดงอาวุโสขนาดนี้ แล้วดาวมันจะเหลือติ่งไว้ทำไมอ่ะเดี๋ยวเราเลือกงานใหม่อีกรอบนะคะ รอบนี้เลือกเป็น Dignity and Decorum เป็นซีรีส์นะคะ บอกเล่าเรื่องราวของชนชั้นสูง น่าจะวางใจเรื่อง costume ได้เปลาะหนึ่ง ส่วนค่าชื่อเสียงนี้อัพ story ตลอดนะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตาม 5,000 คนแล้ว แต่ว่าพวกโซเชียลมีเดียมันบวกน้อยมากเลยบวกทีละ 2 ทีละ 4อ่ะ ตอนนี้เราได้ให้โอลิเวียลงมาไลฟ์ที่ด้านใต้คอนโดเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ใช่นูกูเซโยแล้วนะคะ เธอแบบดังถึงขนาดที่มีผีมายืนดูด้วยอ่ะ นอกจากที่เรามายืนเปิดหมวกแบบนี้เรายังสามารถแจกลายเซ็นให้กับคนที่มาดูเราได้ด้วย ไม่แน่ใจว่ามันบวกค่าชื่อเสียงให้เยอะไหมนะคะ แต่น่าจะทำให้เราเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น และปิดท้ายด้วยการมาดูพลุที่ใจกลางเมืองแซนมิชูโนก่อนไปออกกอง เข้ากองมาวันนี้คือคราวที่แล้วอ่ะกองนู้นอ่ะมันทำเรามี trust issue เกี่ยวกับ costume
เห็นคนใส่ชุดไก่อยู่หน้าเซ็ตแล้วใจเสีย
แต่เท่าที่สำรวจฉากมาแล้วทั้ง 3 อันนะคะ เราน่าจะได้ใส่ชุดสวยอยู่นะ คนนั้นอาจจะมาคนละกอง รอบนี้เราก็เลยมาให้พี่ costume แต่งตัวให้ก่อน พอเห็นว่าชุดมันน่ารักแล้วก็เลยโล่งใจมานั่งทำผมต่อ กับสไตลิสต์ประจำตัวนะคะ เพราะว่ามาทีไรก็ได้คนนี้ตลอดเลย ฉากแรกที่เราต้องเข้านะคะ เข้ามากับเอ็กต้าอีกคนนึงน่าจะเป็นงานเลี้ยงของพวกชนชั้นสูง และฉากต่อมาเหมือนเราหลบความวุ่นวายนะคะ จากงานเลี้ยงเข้ามาเจอกับคนรักอีกห้องหนึ่งโอลิเวียผมสีส้มก็สวยนะเนี่ย แต่ว่าปัดแก้มแดงไปหน่อย และงานแสดงวันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ เสร็จสิ้นแล้ว เอาล่ะเรามาลุ้นกันว่าเราจะขึ้นเป็นซุปเปอร์สตาร์3ดาวเลยหรือเปล่า แล้วก็ถ้าดาวตอนนี้เราเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับ 3 ดาวแล้วนะคะ ได้ยศเป็น B-lister ในช่วง 3 ดาวเราจะสามารถกอดแล้วก็เซลฟี่กับแฟนๆได้แล้ว แต่ว่า Milestone World Famous Celebrity อันที่ 2 ยังไม่เสร็จ เราก็แค่เช็คอุปนิสัยที่ดินว่าเขาเป็น hotspot ที่ Celebrity ชอบไปหรือเปล่า เห็นไหมว่าแค่เรามาถึงปุ๊บมันก็checklist ว่า quest สำเร็จให้เราเลย อันสุดท้ายจะเป็นการจัดงาน Meet and Greet เราจะคลิกในโทรศัพท์ วางแผนกิจกรรมทางสังคมและไปที่งาน Meet and Greet เลย รางวัลจากการจัดงานนี้นะคะ ก็จะได้ทั้ง Simoleon ชื่อเสียงแล้วก็ความน่าเชื่อถือ คลิกต่อไปนะคะ Celebrity ก็ต้องเป็นเราแน่นอนอยู่แล้ว ชวนคนอื่นไปให้หมด สถานที่ได้ให้ง่ายก็ที่ที่เราอยู่ไปเลย และเพียงแค่เรายกหูหาเอเจนซี่ Milestone ก็สำเร็จแล้วเรียบร้อย ใน EP นี้เนี่ยทุกอย่างก็ราบรื่นมากขึ้นนะคะ โอลิเวียสามารถทำ milestone สำเร็จไปได้1 milestone เลย เราจะมาลองความสามารถของซุปตาระดับ 3 ดาวกันนะคะ ก็คือการถ่ายรูปเซลฟี่กับแฟนๆ รวมถึงเซ็นลายเซ็นให้ด้วย โอ้ไม่นะ นั่นเป็นนิสัยใหม่ของพวกคนดังที่เราเพิ่งได้มา เราจะเกลียดการสัมผัสจากคนแปลกหน้า เราไม่ใช่คนแปลกหน้าธรรมดานะ ต้องเป็นคนแปลกหน้าที่ดาวน้อยกว่าเราด้วย อันนี้แปลว่าถ้ามีซุปตาระดับ 4-5 ดาวมาจับตัวเราก็ได้ไง แต่ว่าเราจะดูหยิ่งยโสมากถ้าให้ดูชัดๆเลยก็ประมาณนี้ละมั้ง
ผมชอบคุณมากเลยขอกอดหน่อยได้ไหม ฉันไม่ดีกว่าอ้าวไม่ได้เหรอ หญิงจัง
ถึงจะอย่างนั้นแต่งาน Meet and Greet ของเราก็ได้เหรียญทอง และพวกเซเลบระดับ 3 ดาวนอกจากจะโดนปาปารัสซี่แอบถ่ายบ่อยๆ ตอนมีคนเจอเรายังมีคนกรี๊ดแบบนี้ด้วยกรี๊ดจนสลบปะคิดดู ใน EP นี้นางเงือกโอลิเวียของเราไปแบบก้าวกระโดดมาก เหมือนจะจับ trick การกลายเป็นดาราแนวหน้าได้แล้ว ใน EP หน้าเราจะมาทำ milestone ระดับที่ 3 กัน คือการกลายเป็นเซเลบระดับ 4 ดาว โดนขอถ่ายรูป 3 ครั้ง และการดีลกับปาปารัสซี่ 3 ครั้ง เป็นกำลังใจให้โอลิเวียได้ที่ช่องคอมเมนต์ ส่วนวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย